เดียวครับเองครับแบบนี้
พี่เดียวพี่เดียว
ของเองนี่
ถ้าตรงนี้พี่เดียว
เดี๋ยวเอามาลองกันไอ้นั้นไหมลองลูกสูบไปไหม
ไม่เสร็จแล้วพี่
ฮะ
เสร็จหมดแล้ว
เออพี่ดูของต้าเก่งนะแกทำนะแกโลมาก
ไม่สตาร์ทเครื่องมาเลยนะ โอ
อ๋อไฟปุ๊บปุ๊บ้
โหจัดสตาร์ทเครื่องมาเลยพี่น้อง
ไฟท้ายไม่ทบนะ
โอ
เราขับเอง
้ น้องน้องน้อง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มาแล้วครับมาแล้วครับ
ไม่ใช่ต้าเจริญทรัพย์ครับต้าซัมเมอร์ครับ
มาแล้วครับ เสมิงครับผม โอ้โห เดี๋ยวผมไปเอาลงครับพี่ ไปแล้วครับไปแล้วไปแล้ว โอ้เซอร์ไพรส์อีกแล้วครับว่าจะไม่มา มาอีกแล้วครับ
โอ้แกวิ่งเหมือนกับไม่มีหลุมเลยอ่ะหลุมตุ้มจริงๆเลย
โอ้ สุดจัดสุดจัดนะครับ นี่แหละครับผลงานการสร้างเนาะนะครับ
โอ้ยไหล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 
หลังจากที่ว่าซ่อมลูกสูบอาร์มเนาะนะครับเสร็จเรียบร้อยแล้ว นะครับก็ออกงานเลย หลอกว่าเป็น104คนนี้นะครับ โอ้โหเจอ120มาเลย
เอา
นะครับมาแล้วครับมาแล้ว สตาร์ทเครื่องมาเลย
นี่ ผมซ่อมมาแล้วเนี่ย
นะครับเสียเลซ่อมวันนั้นนะครับ เสียเลซ่อมอะไรนะวันนั้นนะ
กระบอกไฮดรอลิก
กระบอกไฮดรอลิกนะครับกระบอกอาร์มนะเปลี่ยนลูกสูบนะครับลูกสูบมันหัก นะครับ
น่าจะเหมือนกันหมดเลย
ครับ
ทำเป็นหมดแล้วเนี่ย
มันก็ไม่มีอะไรมากนะครับมีปอกมีพวกอันนี้นะครับที่เอามาเปลี่ยนชุดของอริยะนะครับพวก โอลิงก็1,500นะที่แกบอกวันนั้นนะครับ1,000 กว่าบาท
โอลิงเป็นไฟเบอร์
มาแล้วครับ โอ้ลงที่เดิมที่เก่า โอ้โหฉีกตรงนี้แหละพี่น้องโอ้ ถอยมาครับถอยมาถอยมาถอยมาโอ้ ไม่ลงครับไม่เรียบ เดี๋ยวจับกล้องให้หน่อย จับกล้องให้หน่อย เดี๋ยวพี่ไปเอาลงก่อนเอ๊ะ สวัสดีครับน้อง สวัสดีครับ โอ้ครับ
เราแกลุยเองวันนี้
<laughs>
ระหว่างมีลูกจ้าง
ฮะ
ก็ต้องขับเองก็ขับเองโดยไม่มีลูกจ้างอย่างไหนดีกว่ากัน
โอ้ขับเองเลย
อ๋อน้องขับเองนะครับเนี่ย แล้วพี่เดียวอยู่ไหนอะเนี่ย
ก็เชี่ยวขับบางกอก
32อยู่อ่ะ
เล็ก
อ๋อ
โอ้
โอ้ ขับเองครับขับเอง โอ้ มาแล้วมาแล้ว โอ้เอามาขับเองเลยวันนี้ ยาวไหมยาวไหม โอ้ เท่าแก่ลุยเองครับหลังจากเสียรีไปซ่อมอันนี้เสร็จมันก่อนมาแล้วมาแล้ว โอ้ โอ้ สุดจัดครับสุดจัด มีที่ไหนสุดจัดขนาดนี้ท่านผู้ชมเอ้ยดู โอ้ สุดจัด เปิดฉากลุยเองเลยครับขับเองเดี๋ยวเอารถไปจอดพี่ลงไปจอดบ้านแล้วขับมอไซค์มาทำงานเอง วันนี้ชี้กัน ลองดูดิเถ้าแก่ขับเองวันนี้ครับ ทีเดียวติดภารกิจนะครับ เอาละลงแล้วลงแล้ว โอ้โห เรียบร้อย เรียบร้อยเรียบร้อย โอ้ นี่ เราจอดกันครับ โอ้ จอดก่อนจอดก่อน โอ้ สุดจัด จอดก่อนครับจอดก่อน โอเคเนาะ เดี๋ยววันนี้มาติดตามกันนะครับกับน้องนะครับขับเจ้ามาร์คที120เนาะหลังจากเปลี่ยนกระบอกลูกสูบอาร์มมาแล้วเนาะนะครับผม โอเค เดี๋ยวเจอกันครับผมวันนี้พร้อมลุย เจอกันคลิปหน้า